สวัสดียามค่ำคืนครับ วันนี้หาอยู่หากินเช่นเคยครับผม หาเห็ดโคนกันครับ นี่เห็ดโคนหลวงครับ เห็ดโคนชนิดนี้อร่อยมากเนาะ เหมือนเดิมครับ หายามค่ำคืน เพราะว่าเพิ่งเลิกงานครับ ไปเราดูกันดอกนี้เป็นยังไงครับ ใหญ่ๆสวยเลย โอ้โห ดูก้านดอกจะยาวไหม โอ้โห นี่ต้องจิ้มลึกๆเลยนะครับเนี่ย ก้านดอกน่าจะยาว น่าจะอยู่ลึกอยู่ครับ โอ้โห สวย นี่โดนก้านแล้วครับ ดิ้นงกแงกงกแงก นี่ เอาลองดูเป็นยังไง ไม่ผิดหวังจริงๆครับ ก้านยาวมากนี่ โอ้โห นี่ยังค้างอีกยังเหลืออีกนะครับเนี่ย นี่ก้านยาวสุดๆ สวยมากเลยครับ ไปดูดอกอีกดอกหนึ่งสวยมาก สวยกว่าดอกนี้ครับ อันนี้เป็นร่องรอยที่ดอกเก่าดอกแก่นะครับที่ออกนะครับ แล้วก็ยุบแล้วมีให้เราเห็นนี่ดอกหนึ่งนี่ เห็นไหมครับ ดอกใหญ่เลย ไปดูกันว่าจะสวยแค่ไหน ดูครับ โอ้โห ดอกนี้ใหญ่จริงๆ นี่ สองดอก อ้าว นะฮะ โอ้โห ดูดูดูก้านเห็ด โอ้ ดอกนี้ต้องขุดเอาดีๆละ มา ขออนุญาตขุดก่อนนะครับ สักครู่ โอ้โห ลึกสุดๆ นี่ นี่ โอ้โห ติดตามรับชมไปลึกแค่ไหน ดูดอกเล็กจะลึกไหมนะครับ โอ้โห ลึกสุดๆ นี่ตีนเห็ดนี่อร่อยที่สุดครับ หวาน โอ้โห สวยมากๆครับ อ่ะ ดูดอกใหญ่จะสวยแค่ไหนครับ ออกมาแล้ว โอ้ย นี่ ดูสองดอกนี้ โอ้ อลังการงานสร้างจริงๆเลย นี่ ใหญ่สุดๆครับ สวยงามมากๆ สวยมากๆครับผม ตรงนี้ได้สามดอกสวยๆเลยครับ นี่ โอ้โห สุดๆไปเลย เต็มไม้เต็มมือเลยครับผม อันนี้คือเห็ดโคนหลวงครับ ดูซะก่อนว่าใหญ่แค่ไหน สุดๆ ที่มาของคำว่าเห็ดปลวก เพราะอยู่จอมปลวกครับผม อันนี้กำลังเป็นจีสวยๆ เอามีสองดอกไม่เห็น สองดอกพอดีคำครับผม นี่กำลังโผล่มาครับนี่ อ้าวสวยมาก นี่ก็สวยเหมือนกันไม่น้อยหน้า โอ้ อวบอวบอ้วนๆอีกแล้วครับ นี่ดอกเล็ก ดูว่าจะซ่อนรูปหรือเปล่าครับ ได้อยู่ นี่สองดอกครับนี่ ดอกนี้น่าจะใหญ่ อ่ะจิ้มเลย ขึ้นบนจอมปลวกครับ ได้อยู่ครับผม สวยๆครับ ดอกนี้บานแล้วครับ แถวนี้ตีนเห็ดไม่ค่อยลึกครับ มันจะอยู่ตื้นนิดนึง นี่ สวยอยู่ครับผม พอคำครับดอกนี้ ไปดูดอกอื่นกันต่อครับนี่ ชิดๆกันนี่เลย ติดติดรากไม้เนี่ยจะเอายากหน่อย โอ้สวยอยู่ครับนี่ นี่ก็สวยสวยครับ หักไม่กันหน่อย ติดรากไม้จะเอายากหน่อย โอ้โห อันนี้อบอวบอ้วนๆของแท้ โอ้โหกลมเลย ก็สวยอยู่ครับผม ใช้ได้ใช้ได้ นี่คืออลังการงานสร้างครับ ดอกนี้นะครับ บอกเลยว่า น่าจะใหญ่และสวยมาก โอ้โห มีแฝดด้วย มีแฝดด้วย โอ้โห ใหญ่ครับนี่ สวยมาก ใหญ่สวยเลยครับ นี่ จุดนี้มีอีกสองดอกครับ พอคำครับผม พอคำ ใกล้ๆกันอีกดอกหนึ่ง ตะมุตะมิกำลังน่ารัก นี่ สวยๆเลย ไปเดินทางกันต่อครับ เนี่ยเราก็เดินหาส่องกันอย่างนี้แหละครับ นี่ หาไปเรื่อยๆ จุดที่เคยออกก็จะออกครับผม โอ้วันนี้เยอะเลยวันเนี้ยโอ้ย หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอก แปดดอก เก้าดอก สิบ สิบเอ็ด เอาแล้วครับผม ทะลุไปหนึ่งโหลเลย ไปดูกันต่อครับยาวๆคืนนี้ อันนี้อีกดอกหนึ่งสวยๆเลยครับ นี่ มีไหม เดินดีๆ
เนี่ยไปหย่ำขนาดน่ะ
เอ้ย อันนี้ก็มี นี่ดอกเล็ก
มาละวาน้เรียบร้อย
โอ นี่แตกครับเนี่ย โอ้โห จุดนี้สี่ดอกสวยๆ โอ้โห นี่ โอ้ไม่ได้สี่แล้วครับเนี่ย เยอะเลย โอ้ นี่ อันนี้ก็ใช่นะครับเนี่ย ใช่หมดเลย โอ้โห โอ้โห ก้านยาวสุดๆ อันนี้สวย อันนี้สวย นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้โห สวยงาม สุดๆไปเลยครับ โอ้ สวยครับผม นี่ สวยสวย อันนี้ดอกเล็กนิดนึงครับผม ซ้อน โอ้โห มีซ้อน มีซ้อน พอได้ครับ พอได้ โอ้ ดอกนี้ดูว่าเป็นยังไง <laughs> ติด ติดยากละ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้งานหยาบแล้วครับ รากไม้ โอ้ นี่น่าจะยาว ฟังเสียงแตกละ กรอบดังป๊อกเลย โอ้โห ว่าแล้วเชียว นี่ อ้วนๆเลยครับ เกือบจะไม่เห็น สวยเลยครับ ดอกนี้เป็นยังไง โอ้ดอกนี้ซ่อนลูกครับผมโผล่มานิดเดียว นี่ สวยแล้วครับผม นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้สองดอกซ้อนเล็กๆโอ้ติดมาแล้วต้องเอาแล้วครับอย่างเงี้ย
เดี๋ยวหมอ
เออ
กินเดี๋ยว
นี่สองดอกติดๆเลยครับ สวยงาม อันนี้อีกดอกหนึ่งครับ โอ้สวยสวย สวยงามครับผมนี่ นี่สองดอกครับ ดอกนี้ ห่างหน่อย อบอวบอีกแล้วครับผม นี่ดอกตะมุตะมิสวยๆ อ่านี่อีกชุดหนึ่ง สองดอกสวยๆ โอ้สวยครับนี่สวย สวยทั้งสองดอกเลยนี่ ก้านดอกใหญ่มาก นี่ครับก้านดอก โอ้สวยครับก้านดอก อันนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แถวนี้ แต่ก็พอได้ครับผม สามดอก โอ้สวยอยู่นะเนี่ย สวยครับสวย สวยเลย อืม สวยจริง โอเค สวยอีกแล้ว จุดนี้จุดเดียว สวยมากๆครับดู โอ้โห สวยสุดๆ ดอกนี้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายไม่มีคู่ พอได้อยู่ครับ ดอกนี้ยากหรือเปล่ารากไม้เยอะมาก โอ้ไม่ยากครับขึ้นมาแล้ว อุ้ยสองดอกก่อนนะ เหมือนสองดอกนะครับ เอ้าตอนแรกว่าไม่ยาก <laughs> โอ้ไม่ได้ตีนเห็ดละวันเนี้ย นี่ อ้าวอวบๆอยู่ สวยๆเลย เก็บไว้ครับ เล็กอยู่ โจ้นี่อลังการงานสร้างครับผมนี่สองดอกนี้นะ สองหรือสามเห็นเป็นสามดอกนะนี่อู้ย อ้า สวยมากครับผม ไม่ผิดหวังจริงๆไม้นี้ เอาดอกนี้ก็พอสวยอยู่ครับ สวยอยู่ นู่นอีกสองดอก ดอกเล็กนิดนึง นู่นอีกดอกนึง จุดนี้หกดอกครับผม นี่ดอกเหมาอันนี้เอาไว้ก่อนดอกเล็กเราก็เอาแค่นี้พอนี่ หกดอก พอได้ครับผม โอ้เมื่อกี้ใบไม้คลุมอยู่ไม่เห็น อีกสองดอกแพ็คคู่ แต่จะเอาแค่ดอกเดียว ดอกเล็กเอาไว้ก่อนนี่ ไปสวยมาก ผลงานค่ำคืนนี้ครับหาเห็ดโคนหลวงกันเนาะ ได้พออยู่พอกินครับนี่ ดอกนี้สุดๆใหญ่สุดๆยาวสุดๆตั้งแต่ที่เคยหามาครับ น่าจะได้สักโลหรือโลครึ่งประมาณนี้แหละครับแต่ดินมันเยอะก็เลยหนักหน่อยวันนี้ สวยมากๆเดี๋ยวเราทำกับข้าวกินกันเลยวันนี้เดี๋ยวทำแกงเห็ดโคนกินกันหวานเจี๊ยบแล้วครับวันนี้ ได้มาสดๆก็ทำกินกันเลยครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ